สวัสดีครับผมชื่อปลากรกฎธนภัทรนะครับเป็นนักแสดงอิสระดีกว่าต้องใช้คำว่าอิสระเพราะว่าไปทุกช่องละปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปี ด้วยความที่เป็นนักแสดงอ่ะมันทั้งสเปรย์ไดมันทุกวันทุกวันทุกวันเข้าเนี่ยมันก็ค่อยๆหลุดอ่ะแฟนผมอายุน้อยกว่าผมสิบปีเขาไปไหนมากับพ่อหรือเปล่าเฮ้ยมากับคุณอาเหรอคือผมรู้จักไอ้การปลูกผมเนี่ยร่วมยี่สิบปีแล้วเราก็เริ่มมองว่าอันไหนดีที่สุดสำหรับเรา มันถาวรที่สุด มันมั่นใจได้มากที่สุด ผมก็มองมาเห็นของดร.ดนัยนี่แหละ ผลปรากฏว่าคำตอบของดร.เนี่ยทำให้เราพอใจ มาปรึกษาแล้วเราเราเรามั่นใจ เราก็เลยเลือกที่จะทำกับดร.ผมมองว่าอย่างบางคนเนี่ยผู้ชายบางคนเนี่ยหัวล้านแต่ขับเฟอร์รารี่ มีความมั่นใจ เพราะว่าขับเฟอร์รารี่ แต่ผมไม่ต้องขับเฟอร์รารี่หรอกนะ ไม่ต้องหัวล้าน แล้วขับรถยนต์ธรรมดาเนี่ย ผมว่าผมมั่นใจกว่าเยอะเลยอ่ะเออ พอใจนะ พอใจ พอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ใช้ชีวิตปกติด้วยการออกไปเจอคน ออกไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็เป็นผู้ใหญ่กับเราอ่ะ เขาก็ทักว่า เออ ดูเด็กลง ก็บอกสารภาพเขาตรงๆ ปลูกผม มั่นใจ พอใจ ปลูกผมมันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตมาก แต่มันสร้างความมั่นใจมาก คุณหมอดูแลดีฮะ คุณหมอดูแลดี อธิบายละเอียด อธิบายได้ ได้ชัดเจน แม้กระทั่งการเขียนลายผมอ่ะ คุณหมอก็เขียนได้เข้ากับบุคลิกคนนะ ผมว่าทีมงานก็น่ารักทีมงานก็เรียบร้อย แล้วก็น่ารักทุกคน แล้วก็สถานที่ดีสะอาดสะอ้าน ผมว่าเหมาะนะ เหมาะ เหมาะ เป็นสถานที่ที่เราเลือกแล้วถูกต้อง